คุณต้องฉลาดในการดูคน คุณต้องฉลาดในการที่คุณพูดคุยกับผู้ชายหรือใครที่เข้ามาก็ตาม นะ เออ อย่างโค้ชก็เคยเจอนะ คนที่ทริกกี้ คนที่เจ้าเล่ห์ คนที่ ตีเนียน คนที่หน้ามึนอะไรเงี้ยนะคะ ทำเป็น ทำเป็นแบบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ทำแต่เหมือนบอก บอกว่าตัวเองไม่ได้ทำ ไม่ใช่ความผิดตัวเอง นู่นนั่นนี่ว่าไปตีเนียนไป นะคะ เงียบไป หางไป ที่เราไม่ดีบ้าง นู่นนั่นนี่ แต่อยากจะได้เราอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ไม่ทำอะไร คนคนนี้ก็เรียกว่าคนเห็นแก่ตัว คนเรียกว่าแทงกั๊กก็ได้นะคะ มันแล้วแต่คนจะเรียก เพราะฉะนั้นทุกวันนี้รูปแบบความสัมพันธ์ ถ้าคุณเจอในสื่อออนไลน์ มันก็ค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยง นะ อย่าตามหารักแท้เลยค่ะ สมัยนี้ไม่มีรักแท้บอกเลยนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีรักแท้ มันจะมีแค่ คนที่อยู่กับคุณได้ หรือเปล่า อยู่ได้แบบไม่ได้ทะเลาะกัน ไม่ได้ตีกันนะ อยู่กันได้จนแก่เฒ่า ดูแลซึ่งกันและกัน นั่นเป็นแค่ นั่นเป็นแค่พื้นฐานเบสิกของ ของความรักเลย แล้วก็มีหลายคู่ด้วยที่ทำไม่ได้นะคะ แล้วก็ไปไม่ถึงฝัน เพราะว่ามันมีออกนอกข้างทางไปไงนะคะ มีแอบไปซื้อกินบ้าง แอบแซบบ้าง อะไรนู่นนั่นนี่ว่าไป ดึงกิ๊กกักเข้ามามือที่สาม มือที่สี่ มือที่ห้า เป็นปลาหมึกเลย เข้ามา เพราะว่าอาจจะด้วยเป็นคนที่ว่าเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันก็ก็ง่ายในการไปพูดคุย อ่า เดี๋ยวเขาทะเลาะกับเราไม่กี่นาทีเขาวางสายปุ๊บ อ่า ไปสแคสโซเชียลปุ๊บไปเห็นคน สวยหน่อย อ่ะ เขาก็ไปคุยละ อย่างเงี้ย เขาเรียกว่าความซื่อสัตย์นะคะ ซึ่งมันหายากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในความสัมพันธ์ ถ้าคุณเจอผู้ชายคนไหนที่รักคุณแล้วก็ซื่อสัตย์กับคุณก็อย่าปล่อยเขาไป นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเจอคนที่ว่า ก็ไม่ชัดเจน มามาหายหายไปไปมามาบางทีก็หายไปเหมือนตายแล้วอะไรเงี้ย ขอตัวไปทำอะไรธุระอะไรสักอย่างหนึ่งอ้างว่างานยุ่ง แต่จริงๆแล้วอาจจะหนีไปแต่งงาน อาจจะลับหลังอาจจะไปสานสัมพันธ์กับอีกคนหนึ่ง พาอีกคนไปเที่ยวไปกินข้าวอะไรเงี้ย คุณอาจจะรู้ทุกอย่างแหละ เพียงแต่ว่าคุณไม่อยากจะพูด แล้วคุณก็ใช้ความอดทนในทางที่ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นโค้ชอยากจะบอกว่าอย่าอดทนกับคนที่ไม่ควรอดทน อย่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ควรอยู่ แล้วก็อย่าคิดว่ารักแท้มันมี สมัยนี้ไม่มีรักแท้นะคะ อย่าใช้คำนั้นเลย ไม่ใช่ว่าโค้ชเจอประสบการณ์ไม่ดีมาแล้วโค้ชมาบอกให้คุณเนกาทีฟนะ แต่กำลังจะบอกว่าสำหรับคนที่เจอ อย่าอย่าไปพูดว่ารักแท้รักแท้มันหายากนะคะยิ่งนับวันมันจะยากไปเพียงแต่ว่าหาคนที่เข้าใจคุณหาคนที่คุณเข้าใจเขาหาคนที่เขาไม่สร้างปัญหาให้หาคนที่เขารักคุณลองจากพ่อแม่คุณให้ได้ก่อนเอาเศษเสี้ยวหนึ่งของพ่อแม่คุณก่อนเขาทำได้หรือเปล่าชีวิตคุณยังไงดูแลคุณยังไงเรา เราวัดจากการกระทำเราวัดจากความเป็นจริงถ้าผู้ชายคนไหนที่มันยังไม่ได้ใน สี่ห้า ข้อนี้คุณก็อย่าเอามาเป็นเสาบ้านเลยนะคะเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ มันจะเป็นภาระในชีวิตคุณแล้วเขาจะสร้างปัญหาให้คุณไม่ว่าคนนั้นจะเป็นแฟนเก่าหรือแฟนใหม่ที่คุณรอจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยก็ตามนะคะอันนี้ก็ฝากไว้นะหวังว่าทุกคนจะ เข้าใจคำว่าความรักเนี่ยมัน มันอยู่ที่ตัวบุคคล ความรักมันเป็นมันเป็นคำพูดเป็นนิยามแต่คนที่นำความรักมาจะต้องเป็นคนที่สื่อสื่อกับความรัก ในรูปแบบต่างๆก็คือเหมือนตัวเราเป็นตัวแทนของความรักนั่นแหละเหมือนคุณเป็นตัวแทนของความรัก คุณพร้อมจะเป็นแฟนที่ดีหรือยังเขาพร้อมจะเป็นแฟนที่ดีของคุณหรือยังถ้าตราบใดที่คนคนนั้นของคุณยังไม่ตอบโจทย์ยังไม่ได้พร้อมที่จะมี ทำตัวดีทั้งต่อหน้าและลับหลังกับคุณ หรือมีความจริงใจอะไรก็ตามหรือมีความชัดเจนอะไรก็ตามถ้าเขายังให้ความชัดเจนตรงนั้นไม่ได้ <coughs> คุณก็ไม่จำเป็นต้องรอคอยและไม่ต้องเป็นต้องเดินต่อไปในความสัมพันธ์มันควรจะยุติความสัมพันธ์นะคะ มันต้องเด็ดขาดนะคะ จำไว้เลยนะคะว่าความสัมพันธ์อะไรที่ไม่ดีมันจะถ่วงรั้งให้คุณไปเจอคนที่ ดีกับคุณในอนาคตได้ช้าลงไปอีกนะคะซึ่งหลายท่านก็อาจจะเคยพูดเนาะแต่ว่าโค้ชมาย้ำอีกทีเพราะเราไม่ได้พูดเรื่องความรักกันนานแล้วนะคะก็หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้กับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายก่อนที่คลิปจะเต็มค่ะราตรีสวัสดิ์ฝันดีอีกรอบค่ะ